การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา มีครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งชื่อว่าครอบครัวโซเฟีย พ่อแม่และลูกสองคนอาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะพังลงในไม่ช้า ถึงแม้ว่าครอบครัวโซเฟียจะยากจน แต่พวกเขาก็เต็มไปด้วยความรักและความสุขเสมอ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แม้จะไม่มีของขวัญมากมาย แต่พวกเขาก็ฉลองด้วยหัวใจที่อบอุ่น วันคริสต์มาสใกล้เข้ามา แต่ปีนี้พ่อแม่ของโซเฟียไม่สามารถซื้อของขวัญหรือจัดงานเฉลิมฉลองได้เหมือนปีที่แล้ว โซเฟียและน้องๆ รู้สึกเศร้า เพราะพวกเขาอยากให้คริสต์มาสครั้งนี้เป็นเทศกาลที่สนุกและพิเศษ แต่ไม่รู้ว่าทำอย่างไร คืนหนึ่ง ขณะที่โซเฟียกำลังนั่งมองดาวบนท้องฟ้าผ่านหน้าต่างบ้านเล็กๆ ของพวกเขา เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ความหวังของเจ้าจะได้รับคำตอบเสียงนั้นดังมาจากดวงดาวที่ส่องแสงสว่าง โซเฟียไม่เชื่อสายตาตัวเอง ดวงดาวนั้นเคลื่อนตัวลงมาใกล้บ้านของเธอเรื่อยๆ และทันใดนั้นบ้านข้างหลังเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อย บ้านของเรากำลังลอยขึ้นไป น้องชายของโซเฟียตะโกนอย่างตื่นเต้น บ้านของครอบครัวเริ่มลอยขึ้นอย่างช้าๆ แล้วลอยสูงขึ้นไปในท้องฟ้ายามค่ำคืน หิมะโปรยปรายลงมาเบาๆ รอบๆ บ้าน ลมหนาวพัดพาบ้านไปยังที่ที่ไกลแสนไกล แต่กลับเต็มไปด้วยแสงสว่างจากดวงดาว และเสียงหัวเราะของเด็กๆ เมื่อบ้านลอยขึ้นไปถึงท้องฟ้า โซเฟียและครอบครัวพบว่าพวกเขาได้มาถึงดินแดนวิเศษแห่งคริสต์มาส ที่นั่นเต็มไปด้วยต้นคริสต์มาสสูงใหญ่ ประดับด้วยไฟระยิบระยับ และของขวัญนับไม่ถ้วนรายล้อม เด็กๆ วิ่งไปเล่นท่ามกลางหิมะด้วยความตื่นเต้นพ่อแม่ยิ้มอย่างมีความสุข พวกเขาได้พบกับซานต้าคลอสผู้ใจดีที่กำลังเตรียมของขวัญและขนมมากมายสำหรับครอบครัว ซานตาคลอสกล่าวว่าบ้านของพวกเจ้าได้ถูกพามายังดินแดนนี้เพราะความหวังและความรักที่เจ้ามีต่อกัน และในค่ำคืนนี้ข้าขอให้ครอบครัวของเจ้ามีความสุขอย่างเต็มที่ บ้านหลังนี้จะไม่เพียงแค่ลอยในคืนนี้ แต่จะพาเจ้าไปสู่ความสุขเสมอหากพวกเจ้ารักษาความรักนี้ไว้ คืนนั้นครอบครัวโซเฟียได้ร่วมฉลองคริสต์มาสด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาได้รับของขวัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานหรือของเล่นที่เด็กๆฝันถึง เมื่อถึงเวลาบ้านของพวกเขาก็ลอยกลับมาสู่พื้นดิน และกลับมาตั้งอยู่ที่เดิมในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น แม้จะไม่มีเงินมากมาย หรือของขวัญจากร้านค้าหรูหรา แต่บ้านของพวกเขากลับอบอุ่นไปด้วยความสุขและความรัก คริสต์มาสปีนี้กลายเป็นเทศกาลที่พิเศษที่สุดที่ครอบครัวโซเฟียเคยมี และจากวันนั้นมาทุกๆ คริสต์มาสบ้านของครอบครัวโซเฟียจะลอยขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้ง พร้อมเสียงหัวเราะและความสุขที่ไม่มีวันจางหาย ดอกจัน ดอกจัน จบ ดอกจัน ดอกจัน